การเงินของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เป็นเด็กนะครับสามคนนะครับแล้วก็เอาขาผูกติดกันนะฮะนะครับในพื้นสีขาวนะครับโอ้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสถานการณ์การเงินของคุณตอนนี้นะครับนะมีมีคนช่วยใช้นะคือไม่ใช่อย่างนั้นคือจะบอกว่าการเงินของคุณนะครับนะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องคอยดูแลครอบครัวธุรกิจนะบริวารนะครับหรือว่าคนรอบข้างคนรอบกายคุณพ่อคุณแม่เรามีบริวารคนที่เลี้ยงดูเพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้กับตัวเองของเราคนเดียวแต่ว่าเราอาจจะต้องเผื่อแผ่กับคนอื่นไปด้วยมีในเรื่องของการเงินที่จะต้องใช้จ่ายกับคนในครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นการงานการเงินของคุณ สะดุดสะดุดเท่านั้นเนี่ยเท่าที่ดูจากลักษณะของการเงินของคุณนะครับก็ประคองกันไปได้แหละ ผ่านไปได้แหละ สะดุดไหมครับ สะดุดไหมครับ สะดุดไหม สะดุดไหมทุกคน ไม่สะดุดแล้วเนาะ ไม่สะดุดแล้วเนาะ นะขออภัยนะฮะอ่ะโอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่มีลักษณะที่เรียกว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะมีการสะดุดบ้างติดขัดบ้างเพราะเรื่องของเราอาจจะมีในลักษณะที่เรียกว่าช่วยเหลือคนอื่นนะคนในครอบครัวนะครับบริวารคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะเพราะเราจะต้อง ค่อยๆที่จะต้องจัดการนะครับแต่ถ้าล้มเมื่อไหร่นะล้มทั้งแผงถ้าคุณล้มเมื่อไหร่การเงินครอบครัวทั้งครอบครัวของคุณล้มทั้งแผงถูกต้องไหมมันเนี่ยมันกลายมันเหมือนกับว่าเราต้องผูกขาติดกันถ้าเราล้มหนึ่งคนครอบครัวทั้งครอบครัวไปต่อไม่ได้แน่ๆถูกต้องไหมเรียกได้ว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ว่าได้หรือมันอาจจะดึงรั้งนะแต่คุณเก่งเพราะคุณประคองไปได้นะครับนะทีนี้อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งการเงินตอนนี้คุณยังคงติดขัดอยู่เนี่ยเหมือนขาที่ถูกติดมัดกันแล้วเดินลำบากนั่นเองครับมันยังติดติดขัดขัดมันยังสะดุดสะดุดยังไม่พอเนี่ยมันมีหลายอย่างอยู่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเกินตัวบอกเลยเพราะคุณต้องแบกรับภาระค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นขอให้คุณนั้นทำใจนะครับนะสบายๆอย่าได้คิดมากอย่าได้กังวลนะครับเพราะยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่าอย่าพลาดนะ ช่วงนี้ระหว่างนี้นะพฤศจิกา <laughs> พฤศจิกาจนถึงธันวานะพี่พอใจพี่น้องเรือรักกระดาษนะพยายามนะอย่าทำให้สะดุดนะถ้าสะดุดแล้วคุณล้มเมื่อไหร่นะแย่นะเพราะนั้นช้าๆนะค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆคำนวณนะแล้วคุณจะผ่านไปได้นะครับอ่ะตรงหรือเปล่าสำหรับเรื่องการเงินในสถานการณ์บ้านของคุณตอนนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับนะพี่น้องเรือรักกระดาษบอกว่าใช่เลยค่ะหายสะดุดแล้วขอบคุณครับนะ พี่แป้นมาลาบอกหายแล้วจ้าขอบคุณครับสวัสดีนะฮะเฮียธนัทนะฮะพี่อาบอกว่าสะดุดแต่หายแล้วขอบคุณครับนะฮะมีบางคนโทรเข้ามาครับก็เลยทำให้สะดุดเนี่ยหน้าตีเนี่ยโทรเข้ามาไม่ดูเวลาเวลาเลย <laughs> นะอ่ะโอเคเอ่อน้องรุ่งพิมพิมาบอกว่าจริงค่ะได้เงินมารอจ่ายเยอะเลยนะฮะโอเคพี่พอใจใช่ไหมพี่อ่าพี่อายใช่หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีคุณก้อยๆนะครับคุณก้อยใจนะอ่ะมาดูนะครับสำหรับไพ่ใบที่สองนะครับนะไพ่ใบที่สองโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรนะคุณมีดวงมีโชคลาภไหมนะครับนะดวงคุณมีโชคลาภไหมนะครับเรามาดูกันเนี่ยดวงคุณมีโชคลาภหรือเปล่ามาดูกับไพ่ใบนี้ครับ อ่านะครับพี่อาวรินทร์บอกว่าจริงค่ะจ่ายเยอะรอบข้างเนี่ยสำหรับไพ่ใบนี้นะครับเป็นรูปเทียนแล้วก็มีมือกำลังจะมาจุดเทียนอยู่ในพื้นสีดำเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าคุณเหมือนจะตายนะเหมือนจะหลับแต่กลับมาได้เสมอจริงไหมครับเหมือนจะหลับแต่กลับมาได้เดือนนี้ฉันสะดุดแน่ฉันตายแน่แต่กลับมาได้นะครับนะบอกแบบนั้นเลยเหมือนกับเราเจอเรื่องเจอปัญหาไม่ไหวและไปต่อไม่ได้หาเงินไม่ออกบอกไม่ถูกแต่สุดท้ายมันก็กลับมาได้ถูกไหมนะโชคลาภของคุณน่ะอาจจะไม่ได้มาเป็นก้อนให้เราสุขสบายแต่ความมีโชคดีหรือว่าโชคลาภเนี่ยมันจะผ่านไปได้ทุกเดือนทุกเดือนครับแต่มันไม่พอมันไม่เหลือให้เรารู้สึกแบบเออฉันพอจะแบบว่าเออหายใจหายคอออกหายใจหายคอคล่องขึ้นหรือมีเงินก้อนพอที่จะเก็บได้เป็นกำลังใจเป็นทุนบ้างเพียงแต่ว่าอันเนี้ยการเงินเออโชคลาภของคุณเนี่ยจะมาในยามที่เราเจอวิกฤตเสมอถูกต้องไหมเอาลองตอบกันหน่อยถูกต้องไหมครับนะฮะอืม พอเจอวิกฤตทีไรมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่นำพาให้เราได้เงินก้อนหนึ่งมามันมีวิกฤตทีไรเราไปกู้ยืมได้ทุกทีแต่ก่อนหน้านี้กู้ยืมทีไรไม่เคยได้หรือทำสัญญาไม่เคยผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยครับว่าคุณสามารถผ่านไปได้ทุกเดือนทุกเหตุการณ์แล้วมันจะมาก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าฉันจะไม่รอดแล้วจะไม่ไหวแล้วอึดอัดเหลือเกินแต่มันก็รอดทุกทีถูกต้องไหมอ่ะลองตอบเข้ามานะพี่น้องหัวเราะอะไรเหรอจ๊ะฮ่าเข้ามาเลยนะพี่อาร์วรินทร์ใช่ไหมนะมันเหมือนจะสะดุดนะมันเหมือนจะต้องแบบโอ้ยเหมือนจะหลับแต่กลับมาได้เสมอนะเป็นลักษณะแบบนั้นถูกต้องไหมครับนะฮะจากไพ่นะเป็นแบบนี้นะฮะอืมจริงไหมจ๊ะจริงไหมจ๊ะอ่ะไหนตอบกันเข้ามาว่าจริงหรือเปล่านะครับนะฮะมันเหมือนกับเหมือนจะสะดุดเหมือนจะไปไม่ได้เหมือนจะไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับว่าฉันจะตายแน่ๆไม่รอดแน่เงินไม่พอจ่ายของลูกต้องรออยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเอ้าก็มีจ่ายมีเข้ามาทุกทีเลยถูกต้องไหมนะพี่อาวรินทร์บอกว่าบางทีเหมือนวิกฤตแต่ก็รอดนั่นน่ะสินั่นน่ะสินะอ่ะใช่หรือเปล่าตอบกันหน่อยจากบ้านสีฟ้านะครับนะโอเคพี่น้องสิริลักษณ์บอกว่าเกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้ใช่เลยค่ะนะเอาละฮะมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันดีกว่านะครับไพ่ใบนี้ตั้งใจให้ดีเนี่ยตั้งจิตตั้งใจให้ดีเนี่ยน้องรุ่งบอกจริงค่ะใจช่วงนี้อยากหยุดทำทุกอย่างหยุดไม่ได้นะลูกนะหยุดเมื่อไหร่หนูตายแน่การเงินหนี้สินหนูยังเยอะอยู่นะคุณก้อยๆนะครับคุณก้อยๆคุณก้อยๆใจนะบอกว่าจริงจ้านะอ่ะมาดูไพ่ใบสุดท้ายครับว่าไพ่ใบนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนเราอยากถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเราต้องทำอย่างไรเนี่ยเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้จ้า คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ ลักษณะคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยแล้วก็นอนอยู่นะครับนะในเปลนะครับเปลฉุกเฉินเนาะล็อกคอล็อกตัวไปทั้งตัวเลยนะฮะนะครับนะห่วยล็อกคุณห่วยล็อก นะอ่ะทีนี้ครับเลขที่คุณสมควรจะเล่นในวันที่สิบหกนะอ่าเพื่อให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยคุณจะทำอย่างไรเนี่ยไพ่บอกว่าเอาเลขคนที่เรารักและคิดถึงไม่ว่าจะเป็นคุณแฟนที่เสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อที่เสียชีวิตคุณแล้วคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือบุคคลอันเป็นที่รักของเราใกล้ชิดสนิทสนมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เขาจะกลับมาช่วยเหลือให้เรามีโชคลาภนั่นเองครับเออ หาเลขนะครับนำโชคนะจากคนที่ล่วงลับไปแล้วครับนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะมีไหมจ๊ะอ่ะพี่ศิริลักษณ์มีแน่นอนพี่น้องมีแน่นอนนะฮะพ่อของลูกเนาะพี่อายวรินทร์มีแน่นอนนะฮะพี่อ้วนนะครับนะคุณก้อยก้อยใจมีไหมครับนะเออคนที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับนะเกี่ยวกับ ตัวเลขจากเขาขอให้เขาฝันถึงหรือเอาตัวเลขจากวันเกิดวันเสียอายุอะไรอย่างเงี้ยฮะชอบเลขไหนคุณลองเอาเลขจากตรงนั้นดูนะครับเพราะเชื่อว่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือพ่อผีนะจะนำพาโชคลาภมาให้วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้คุณได้ถูกหวยนะครับนะอ่ะลองดูก็แล้วกันนะจ๊ะลองดูนะฮะมีไหมมีไหมมีใครที่แบบว่าใกล้เนื้อใกล้ตัวที่เราสนิทสนมแล้วเพิ่งอ่าแล้วมีการจากไปไม่เกินสักสิบปีนะเสียชีวิตเราไม่เกินสักสิบปีลองดูนะฮะมีหรือเปล่าถ้ามีลองเอาเลขจากเขาหรือหรือว่านึกถึงใครคนที่เรารู้สึกเออเนี่ยเขาเพิ่งเสียไปญาติที่เราสนิทด้วยนะหรือว่าคนในครอบครัวที่สนิทด้วยไม่เกินสิบปีที่เสียชีวิตไปแล้วมีไหมฮะนะครับอ่ะเลขมงคลของบ้านสี ฟ้านะครับได้แก่เลขแปด เจ็ด แปด เจ็ดนะครับอ่าโอเค